สวัสดีครับพบกับจ่าพาจกครับ วันนี้เป็นงานลอก สระครับ ลอกสระเก่า เอาหน้าดินไปถม ทาง ถมทำถนนทางเข้าครับ นี่ก็ อยู่กับเจ้าของสวนกำลังใส่ดาง ภาษาอีสานก็เอิ้นใส่ม่องนะครับ นี่แหละครับก็แต่งขอบถนนตรงนี้ครับ ย้ายน่าจะมีฝังท่อด้วยครับ นี่ก็ขึ้นอยู่กับเจ้า โกเบโก้ เอส เค สองร้อยครับ ขีดสิบ เนี่ยครับก็ทอยมา มาถมทำถนนทางเข้านะครับ เมื่อคืนย้ายรถกัน นู่นแหละครับมัน ง่ายกันมาเที่ยงคืนนู่นแหละครับ ก็ โยกกันหน่อย เดี๋ยวพ่อ ก็น่าใกล้จะเสร็จแล้วละครับ โยกอีกสักรอบไหม พ้นไม่พ้น นะครับผมไปนู่นน่ะทางเข้านู่นครับ นี่ก็เป็นหน้างานเนี่ยแหละครับ ทอยทำถนนทางเข้าครับ ทางเข้าไม่มีตัดทางเข้าอีกที่นึง เดิมครับจ่าพาจกรับหมดทุกงานเดิมครับ นี่ก็อยู่ตรงโซน หนองหานครับ นี่ดินลูกรังสวยๆเลยครับ ได้ละ นี่ก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ประมาณยี่สิบเที่ยวแล้วครับ รถสิบล้อ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอารถไถมาดันไหมหรือว่าจะเอา แมคโครมาปาดเลยครับ มีกิ่งไม้เยอะหน่อย โอเคครับท่านใดสนใจ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขุดสระถมที่ครับ นี่ก็อยู่ตรงกลาง ไร่เลย ไร่ อยู่ป่ายางครับพี่น้อง เทิงไทยเทิงลาวแล้วครับมือนี้ โอ้มีใส่ด่างพร้อมครับ ใส่ม่องใส่ม่อง ได้ป่ะครับพ่อ
ได้ตัวเดียวลูก
<laughs> ปลานิลใหญ่
วันนี้ไงเนี่ยอะไรทีเดียวโอ้
โอ้ ครับผม โอ้
บัตรว่ากลางมันก็หลายแต่บัตรกลางก็มาถึงเราก็ว่าหลาย
<laughs> เอาวิถีชาวบ้านครับ นี่ก็ เตรียมตัวลงทอแล้วครับ โอ้รถจ่าพาจกจอดอยู่ครับ ในยางลัด ปลายางเข้ามา นี่ครับแต่งเอาหน้าดินถม ทางเขาเนี่ยแหละครับเฮ็ดเป็นถนน อยู่ในพื้นที่เจ้าของกับแบกเอาแล้วครับ ตักไปน้ำสโลปไปน้ำครับ คือเก่าเด้อครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจ อยากขุดสะสมที่หกขุดโคกหนองนาติดต่อเข้ามาได้เลยครับ จ่าพาจกรับหมดทุกงานครับ จังใดครับฝากกดติดตามกดถึกใจ จ่าพาจกนำแน่เด้อครับขอบคุณครับ